สวัสดีค่ะนักเรียน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนวิชาประวัติศาสตร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 สอนโดยคุณครูธิดาการภูธร กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม โรงเรียนบ้านเป้าวิทยา สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ ค่ะสำหรับวันนี้เราจะเรียนรู้เนื้อหาอะไรกันนั้น เดี๋ยวเข้าไปสู่ห้องเรียนของเรากันได้เลยนะคะ มานะคะสำหรับเนื้อหาที่เราจะได้เรียนกันนั้นนะคะก็คือเรื่องของหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 นะคะที่ตั้งและสภาพภูมิศาสตร์ที่มีผลต่อการพัฒนาทวีปเอเชียนะคะเขาอยากให้เราทราบอะไรนั้นนะคะนักเรียนมาดูตรงนี้เนาะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะคือเขาต้องการให้นักเรียนสามารถอธิบายพัฒนาการทางสังคมเศรษฐกิจและการเมืองของภูมิภาคเอเชียได้นะคะอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องทราบและเราจะต้องนำเนื้อหานี้ไปใช้ในการสอบนะคะ มาดูเลยภูมิภาคเอเชียตะวันออกนั้นที่ตั้งและสภาพภูมิศาสตร์นะคะที่มีผลต่อพัฒนาการของการตั้งถิ่นฐานของประชากรเขาดูที่อะไรกันบ้างนะคะโดยทั่วไปแล้วเอเชียตะวันออกนะคะก็จะเป็นภูมิภาคที่มีพื้นที่ที่กว้างใหญ่ที่สุดในทวีปเอเชีย นะคะก็จะประกอบไปด้วยประเทศจีนนะคะมองโกเลียญี่ปุ่นนะคะสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลีหรือเกาหลีเหนือนะคะสาธารณรัฐเกาหลีหรือเกาหลีใต้เกาหลีเหนือและเกาหลีใต้เขาแบ่งแยกกันนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นคนละประเทศกันนะคะอันนี้คือประเทศนะคะในทวีปหรือที่เรียกว่าภูมิภาคเอเชียตะวันออกนะคะ สภาพภูมิประเทศนะคะในบริเวณภาคพื้นทวีปนั้นเป็นยังไงมาดูว่า ลักษณะภูมิประเทศนะคะส่วนใหญ่จะเป็นเทือกเขาและที่ราบสูงนะคะประกอบไปด้วยประเทศจีนเกาหลีเหนือเกาหลีใต้และมองโกเลียนะคะเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำที่มีพื้นดินอุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การเพาะปลูกนะคะก็จะมีประชากรตั้งถิ่นฐานอยู่หนาแน่นนะคะ โดยส่วนมากนะคะประชากรเนี่ยเขาจะมักไปตั้งถิ่นฐานณบริเวณที่เป็นที่ราบลุ่มนะคะมีทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์และที่สำคัญคือการมีแม่น้ำนะคะใช้อะไรใช้เพื่อประโยชน์อะไรน้ำเนี่ยก็ใช้เพื่อในการอุปโภคบริโภคและการทำการเกษตรการเพาะปลูกนะคะตรงบริเวณนี้จึงเป็นการกระจุกตัวของประชากรซะเป็นส่วนใหญ่นะคะส่วนในบริเวณที่เป็นเทือกเขาและที่ราบสูงนั้นก็จะไม่ค่อยมีคนไปอาศัยอยู่นะคะเนื่องด้วยสภาพพื้นที่และสภาพอากาศนะคะซึ่งไม่เอื้อต่อการอยู่อาศัยนะคะ ทีนี้เราจะมาดูที่สภาพภูมิประเทศที่อยู่บริเวณเป็นเกาะนะคะ ก็ได้แก่หมู่เกาะญี่ปุ่น หมู่เกาะคูริลนะคะ เกาะเซคาลิน และเกาะไต้หวันนะคะ1ประเทศ 2 ประเทศ 3 1นะคะ2นะคะ ก็คือญี่ปุ่นและไต้หวันเนี่ย ลักษณะภูมิประเทศของเขาจะมีลักษณะที่เป็นเกาะนะคะ ประชากรส่วนใหญ่ที่ตั้งถิ่นฐานนะคะ เขาก็จะตั้งอยู่ตามริมฝั่งแม่น้ำนะคะ ที่ราบเชิงเขา ซึ่งก็จะมีอาชีพประมงนะคะ มีลักษณะภูมิประเทศที่เป็นภูเขาสูงและที่ราบริมฝั่งทะเลแคบๆนะคะ ต่อที่สภาพภูมิอากาศนะคะ สภาพภูมิอากาศนะคะ เป็นเขตอากาศอบอุ่นได้รับอิทธิพลจากลมมรสุม จึงมีฝนตกและมีพายุตามชายฝั่งทะเล เช่น ชายฝั่งตะวันออกเฉียงใต้ของจีน เกาะไต้หวัน หมู่เกาะญี่ปุ่นนะคะ ในฤดูหนาวก็จะได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมฤดูหนาวที่พัดเข้าสู่ตอนเหนือของจีน เกาหลีเหนือและญี่ปุ่นนะคะ ทำให้มีอากาศหนาวเย็น มีหิมะตก ส่วนทางใต้ของจีนก็จะมีอากาศร้อนชื้นนะคะ ต่อด้วยพัฒนาการทางประวัติศาสตร์ของเอเชียตะวันออกนะคะ มาดูในด้านการเมืองการปกครองก่อนนะคะ ของสาธารณรัฐประชาชนจีน การปกครองในจีนนั้นน่ะ เขามีการกำหนดรูปแบบการปกครองนะคะ เนื่องจากมีการอยู่รวมกันเป็นสังคม ในระยะแรกจีนจะมีการเลือกผู้ปกครองตามความสามารถนะคะ ต่อมามีรูปแบบการปกครองในระบอบจักรพรรดิ ทางพระราชสำนักดูแลบ้านเมืองได้อย่างเป็นระบบนะคะ ก็จะมีราชสำนักเนี่ยคอยดูแลบ้านเมืองนะคะ แล้วก็จะมีการเลือกผู้ปกครองประเทศนะคะ ตามความสามารถนะคะ รูปแบบการปกครองจะอยู่ในระบอบรูปแบบของการปกครองแบบระบอบจักรพรรดินะคะ การปกครองจีนหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะคะ ในคศ.หรือคริสตศักราช 1912 เขาจะมีการเริ่มปกครองแบบสาธารณรัฐนะคะ ในทศวรรษที่ 1920 ถึงคริสตศักราช 1949 นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นระบอบคอมมิวนิสต์มาจนถึงปัจจุบัน แสดงว่าณปัจจุบันสาธารณรัฐประชาชนจีนปกครองด้วยรูปแบบคอมมิวนิสต์นะคะ ทีนี้มาดูพัฒนาการด้านการเมืองของประเทศญี่ปุ่นกันบ้างนะคะ การปกครองในอดีตของญี่ปุ่นก็คือในระยะแรกก็จะมีการปกครองแบบเผ่านะคะ ต่อมามีองค์จักรพรรดิเป็นผู้นำ มีการปกครองในระบอบศักดินาที่กระจายอำนาจจากส่วนกลางหรือเรียกว่าระบบโชกุนนั่นเองนะคะ ระบบโชกุนเนี่ยเขาจะเป็นตำแหน่งที่จักรพรรดิพระราชทานให้โชกุนคนแรกก็คือ โยริโตโมะนะคะครูอ่านออกเสียงถูกหรือไม่ก็ไม่รู้นะคะ ไม่ใช่สาวกญี่ปุ่นเนาะโชกุนเขาจะมีอำนาจทางการเมืองนะคะมากกว่าจักรพรรดินั่นเองนะคะการปกครองหลังสิ้นสุดระบบโชกุนนั้นก็จะมีการปฏิรูปสมัยเมจินะคะระบบโชกุนก็สิ้นสุดลงในช่วงสงครามโลกครั้งที่2นะคะญี่ปุ่นเขาก็จะใช้ลัทธิทหารนิยมขยายอำนาจเข้ายึดครองประเทศต่างๆนะคะรวมทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะหลังพ่ายแพ้ในสงครามโลกครั้งที่2ญี่ปุ่นก็ถูกสหรัฐอเมริกาเข้ายึดครองอยู่7ปีด้วยกันนะคะการปลูกฝังการปกครองระบอบประชาธิปไตย ก็จะเป็นลักษณะประชาธิปไตยแบบญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยว ทีนี้มาดูพัฒนาการด้านการเมืองการปกครองของประเทศเกาหลีกันบ้างนะคะการปกครองของเกาหลีในอดีตเนี่ยอาณาจักรแห่งแรกของเกาหลีก็เริ่มบริเวณเกาหลีเหนือนะคะซึ่งเป็นเกาหลีเหนือในปัจจุบันนะคะมีราชวงศ์ปกครองตนเองแต่มักตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของจีนนะคะระหว่างพ.ศ. 1910 ถึง 1945 เกาหลีตกอยู่ภายใต้การยึดครองของญี่ปุ่น ทีนี้การปกครองภายหลังที่จากได้รับเอกราชแล้วนะคะเมื่อปีค.ศ. 1945 เนี่ยเกาหลีก็ได้รับเอกราชจากญี่ปุ่นนะคะปัญหาการเมืองก็ทำให้เกาหลีเนี่ยเขาแบ่งออกเป็น2ประเภทนั่นก็คือเกาหลีเหนือนะคะกับเกาหลีใต้ซึ่งเกาหลีเหนือเองเขาจะปกครองด้วยระบอบคอมมิวนิสต์นะคะส่วนเกาหลีใต้ก็จะปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยนะคะก็เลยนำไปสู่การเกิดสงครามเกาหลีนะคะเกิดปัญหาการเมืองภายในนั่นเองนะคะ ต่อด้วยพัฒนาการทางด้านเศรษฐกิจของประเทศจีนนะคะเศรษฐกิจของจีนในอดีตก็จะเป็นพื้นฐานทางเศรษฐกิจที่ขึ้นอยู่กับเกษตรกรรมเป็นหลักนะคะการเข้ามาของอาณาจักรนิยมตะวันตกทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจเข้าสู่ระบบอุตสาหกรรม จีนพ่ายแพ้ในสงครามฝิ่นนะคะทำให้ชาติตะวันตกเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์ในจีนมากขึ้น ทีนี้มาดูเศรษฐกิจหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองกันบ้างนะคะเขาก็จะดำเนินการปฏิรูปที่ดินและเร่งการผลิตภาคเกษตรกรรมและอุตสาหกรรมนะคะเริ่มนำนโยบาย4ทันสมัยมาใช้ปรับปรุงประเทศเข้าสู่เศรษฐกิจแบบทุนนิยมเมืองใหญ่หลายแห่งนะคะของจีนก็กลายเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจเช่นปักกิ่งเทียนจินเซินเจิ้น ชางไห่นะคะเป็นต้น พัฒนาการด้านเศรษฐกิจของประเทศญี่ปุ่นนั้นในอดีตนะคะเศรษฐกิจของญี่ปุ่นก็จะขึ้นอยู่กับการเกษตรนะคะจนในยุคของเมจิญี่ปุ่นก็ได้พัฒนาประเทศเข้าสู่ยุคใหม่ด้วยอุตสาหกรรมนะคะหลังเปิดประเทศในคศนะคะหรือคริสตศักราชที่ 1845 ญี่ปุ่นได้พัฒนาประเทศจนประสบความสำเร็จ โดยมีการลงทุนในกิจการต่างๆ ทั้งสาธารณูปโภคและอุตสาหกรรม ถ้าเป็นเศรษฐกิจหลังสงครามโลกก็ เศรษฐกิจญี่ปุ่นเนี่ยก็จะตกต่ำนะคะ สงครามโลกที่นี้คือสงครามโลกครั้งที่2นะคะที่ญี่ปุ่นแพ้สงครามนะคะเศรษฐกิจเขาก็จะตกต่ำแต่เขาก็ยังได้รับความช่วยเหลือจากสหรัฐอเมริกานะคะหลังสงครามเนี่ยเศรษฐกิจญี่ปุ่นจึงกลับมาเข้มแข็งขึ้นอีกครั้งหนึ่งปัจจุบันญี่ปุ่นก็เป็นประเทศอุตสาหกรรมนะคะแต่ก็ให้การสนับสนุนในด้านของเกษตรกรรมเป็นอย่างดีนะคะ พัฒนาการด้านเศรษฐกิจของประเทศเกาหลีในอดีตนะคะ ในสมัยโบราณเนี่ยเศรษฐกิจเกาหลีจะขึ้นอยู่กับเกษตรกรรมเช่นกัน ช่วงที่ถูกญี่ปุ่นยึดครองนะคะ ถูกควบคุมทางด้านเศรษฐกิจนะคะ ก็จะมีการส่งข้าวให้กับญี่ปุ่นนะคะทำให้เกิดความอดอยากในเกาหลีขึ้นนะคะ ทีนี้มาดูเศรษฐกิจหลังแบ่งแยกประเทศเป็นเกาหลีเหนือเกาหลีใต้นะคะ เกาหลีใต้เนี่ยเขาก็จะดำเนินนโยบายเศรษฐกิจทุนนิยมนะคะที่มีความก้าวหน้าทางเศรษฐกิจนะคะ ส่วนเกาหลีเหนือเนี่ยก็จะเน้นบริหารทางด้านการเมืองและการทหารเป็นหลักนะคะ เนื่องจากเขาปกครองด้วยระบอบคอมมิวนิสต์เนาะเศรษฐกิจก็เจริญไม่เท่ากับเกาหลีใต้เท่าที่ควรนะคะ ทีนี้มาดูพัฒนาการด้านสังคมกันบ้างนะคะ ถ้าจะเป็นสังคมในอดีตเนี่ย ก่อนคริสตศตวรรษที่ 19 นะคะ ก็จะเป็นสังคมแบบจารีตนะคะ ปกครองในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ ก็คือการที่มีกษัตริย์เป็นใหญ่นั่นเองนะคะ เป็นเจ้าของแผ่นดิน คนในสังคมแบ่งออกเป็นชนชั้น ลัทธิความเชื่อมีอิทธิพลต่อแนวคิดและการดำรงชีวิต เช่น ลัทธิขงจื้อ ลัทธิบูชิโดนะคะ คริสตศตวรรษที่ 19 ในยุคจักรวรรดินิยม มีการรับวิถีชีวิตแบบตะวันตกนะคะ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในสังคมขึ้นนะคะทีนี้พอสังคมหลังสงครามเย็นเนี่ย จีนและเกาหลีเหนือนะคะ เขาก็จะปกครองประเทศด้วยระบอบคอมมิวนิสต์ ก็มีการกำหนดแนวทางวิถีการดำเนินชีวิตของประชาชนนะคะ ญี่ปุ่นก็ได้รับการวางพื้นฐานประชาธิปไตยจากสหรัฐอเมริกา ปัจจุบันสังคมในเอเชียตะวันออกนะคะ เป็นสังคมเมืองนะคะ เศรษฐกิจก้าวหน้าประชาชนเนี่ยมีการศึกษาที่สูงขึ้น ทีนี้มาดูที่ภูมิภาคเอเชียใต้นะคะ ที่ตั้งและสภาพภูมิศาสตร์นะคะ ก็จะมีผลต่อการพัฒนาการในเรื่องของการตั้งถิ่นฐานของประชากรนะคะ ซึ่งเอเชียใต้เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยประเทศอินเดีย ปากีสถาน เนปาล บังคลาเทศนะคะ ภูฏานนะคะศรีลังกาและมาลดีฟนะคะ ซึ่งมาลดีฟเนี่ยถือว่าเป็นประเทศ ที่มีสภาพภูมิประเทศที่ค่อนข้างสวยงามนะคะ มีชายหาดที่สวยงามนะคะ คนมักไปท่องเที่ยวนะคะที่มาลดีฟนะคะ ก็อยู่ที่เอเชียใต้นี่เองนะคะ มาดูสภาพภูมิประเทศของเอเชียใต้นะคะ ก็จะบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำในภาคเหนือนะคะ มีประชากรอาศัยอยู่อย่างหนาแน่นนะคะ ส่วนบริเวณคาบสมุทรอินเดียทางตอนกลาง มีที่ราบสูงเดกกันนะคะ พื้นที่ส่วนใหญ่จะแห้งแล้งเต็มไปด้วยภูเขาน้อยใหญ่ บริเวณทางตะวันออกเฉียงใต้ของที่ราบสูงเดกกันเนี่ยเป็นที่ราบกว้างใหญ่นะคะ เป็นที่อยู่อาศัยของชนพื้นเมืองคือพวกทมิฬนั่นเองนะคะ ส่วนสภาพภูมิอากาศบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำสินธุและคงคา อากาศหนาวจัดในฤดูหนาวนะคะ ร้อนจัดในฤดูร้อน บริเวณเทือกเขาหิมาลัยอากาศจะหนาวจัด ส่วนตอนใต้บริเวณคาบสมุทรมีอากาศสม่ำเสมอ ทางตะวันออกของภูมิภาคในช่วงฤดูมรสุมมักจะเกิดพายุนะคะ รุนแรงฝนตกหนัก ทางตะวันออกเฉียงเหนือของภูมิภาคไม่ได้รับอิทธิพลจากลมมรสุม ก็จะทำให้มีสภาพอากาศที่แห้งแล้งตลอดทั้งปี แล้วก็มีทะเลทรายนะคะ พัฒนาการทางด้านการเมืองการปกครองนั้น การปกครองในอดีตเนี่ยเริ่มมีตั้งแต่ในสมัยอารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุนะคะ ผู้ปกครองก็จะเป็นนักบวชหรือกษัตริย์นะคะ ส่วนในสมัยพระเวทเนี่ยก็จะมีผู้นำเผ่านะคะ ต่อมาเกิดเมืองและรัฐหลายแห่ง ปกครองโดยราชวงศ์ต่างๆ เช่น สมัยราชวงศ์มารยะนะคะ สมัยจักรวรรดิ คุปตะ และสมัยราชวงศ์โมกุลนะคะ การปกครองภายหลังการเข้ามาของชาติตะวันตกนะคะ โปรตุเกสเป็นชาวตะวันตกชาติแรกนะคะ ที่เดินทางเข้ามายังอินเดียในคริสตศตวรรษที่ 16 นะคะ เอเชียใต้ก็ตกเป็นอาณานิคมของอังกฤษในกลางคริสตศตวรรษที่ 19 นะคะ เมื่ออินเดียได้เอกราชจึงเกิดการแยกประเทศออกเป็นอินเดียและปากีสถาน ต่อมาเนี่ยปากีสถานตะวันออกก็ได้แยกออกมาเป็นประเทศบังคลาเทศนะคะ มาดูพัฒนาการด้านเศรษฐกิจกันบ้างนะคะ เศรษฐกิจในอดีตนะคะ พื้นฐานทางเศรษฐกิจเขาก็จะขึ้นอยู่กับเกษตรกรรมนะคะ ชาวบ้านมีอาชีพตามวรรณะของตนเอง วรรณะนี่คือการแบ่งชนชั้นนะคะ เมื่อชาวมุสลิมยึดครองอินเดียเหนือในคริสตศตวรรษที่ 8 ทำให้มีการส่งเสริมการค้าภายนอกภูมิภาคนะคะ ในสมัยจักรวรรดิโมกุลมีพ่อค้าชาวตะวันตกเข้ามาค้าขายเป็นจำนวนมาก ส่วนในคริสตศตวรรษที่ 19 อังกฤษเข้ามาลงทุนทำไร่ชาไร่ฝ้าย ไร่ฝิ่นในอินเดียและศรีลังกา เศรษฐกิจภายหลังการเข้ามาของชาติตะวันตก รัฐบาลอาณานิคมใช้อินเดียเป็นแหล่งผลิตสินค้าและส่งออกให้ยังไปยังยุโรปนะคะ ในช่วงสงครามเย็นเนี่ยอินเดียได้รับความช่วยเหลือทางเศรษฐกิจจากสหภาพโซเวียต ปากีสถานได้รับความช่วยเหลือจากจีน หลังสงครามเย็นเศรษฐกิจพัฒนาไปเป็นแบบระบบทุนนิยมและการลงทุนข้ามชาตินะคะ เอเชียใต้เนี่ยก็จะมีประชากรค่อนข้างมาก แต่มีทรัพยากรที่จำกัด การพัฒนาไม่ทั่วถึง ทำให้เป็นภูมิภาคที่มีฐานะทางเศรษฐกิจเนี่ยยากจนที่สุดในโลก พัฒนาการด้านสังคมนะคะ สังคมในอดีตนะคะ อินเดียมีระบบวรรณะเป็นรากฐานที่สำคัญของสังคม และมีบทบาทต่อชาวฮินดูด้านศาสนา สังคมและชีวิตประจำวันนะคะ ระบบวรรณะของอินเดียก็จะมีวรรณะพราหมณ์ วรรณะกษัตริย์ วรรณะแพศย์ และวรรณะศูทรนะคะ ซึ่งวรรณะศูทรก็จะเป็น ชนชั้นที่ต่ำที่สุดในสังคมนะคะ เทียบกับในไทยก็จะเป็น ทาสนะคะ เอเชียใต้เป็นแหล่งกำเนิดศาสนาและลัทธิสำคัญ เช่น ศาสนาพราหมณ์ฮินดู พระพุทธศาสนา และศาสนาเชนนะคะ ส่วนในปัจจุบันนะคะ ปัจจุบันเขาจะมีการยกเลิกการแบ่งชนชั้นวรรณะแล้วนะคะ แต่ในชนบทเนี่ยระบบชนชั้นยังคงมีอิทธิพลอยู่นะคะ ประชากรส่วนใหญ่มีฐานะยากจนด้อยการศึกษา มีความคิดแบบอนุรักษ์นิยมนะคะ แม้ว่าศาสนามีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิต แต่ศาสนาที่แตกต่างกันเป็นสาเหตุของความขัดแย้ง นะคะ มาดูที่ภูมิภาคเอเชียตะวันตกใต้นะคะ ที่ตั้งและสภาพภูมิศาสตร์ที่มีผลต่อพัฒนาการด้านการตั้งถิ่นฐานของประชากรนะคะ ภูมิภาคเอเชียตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยมีความสำคัญมาตั้งแต่อดีตนะคะ เพราะเป็นจุดเชื่อมทวีปสำคัญ 3 ทวีปนะคะ นั่นก็คือทวีปยุโรป ทวีปเอเชีย และทวีปแอฟริกา ก็จะประกอบไปด้วยหลายประเทศนะคะ ประเทศที่ 1 ก็คือซาอุดิอาระเบียนะคะ 2 อิหร่าน 3 ตุรกี 3 อัฟกานิสถาน 4 เยเมน 5 อิรัก 6 โอมาน 7 ซีเรีย 8 สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ 9 จอร์แดน 10 อิสราเอล 11 คูเวต 12 กาตาร์ 13 เลบานอน 14 ไซปรัส และ 15 บาเรนนะคะ ค่อนข้างมีหลายประเทศเช่นกันนะคะ ภูมิภาคเอเชียตะวันตกนะคะ ตะวันตกเฉียงใต้เนาะ พิมพ์ตกไปนะคะ มาดูสภาพภูมิประเทศนะคะ ก็จะมีเขตเทือกเขาและที่ราบสูงทางเหนือและตะวันออกเฉียงใต้นะคะ เช่นที่ราบสูงอิหร่านนะคะ เขตที่ราบสูงอาหรับนะคะ ทางตะวันตกเฉียงใต้ก็เช่น บริเวณคาบสมุทรอาหรับนะคะ เขตที่ราบต่ำตอนกลางก็คือบริเวณลุ่มแม่น้ำไทกริสและยูเฟรติสนะคะ สภาพภูมิอากาศนะคะ บริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำไทกริสและยูเฟรติสนะคะ และชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะคะ มีอากาศอบอุ่น มีผู้คนอาศัยอยู่อย่างหนาแน่น เช่นประเทศอิรัก อิสราเอล และซีเรีย ส่วนบริเวณคาบสมุทรอาหรับนะคะ มีภูมิอากาศแบบทะเลทรายที่ร้อนและแห้งแล้ง ผู้คนอาศัยอยู่อย่างเบาบางนะคะ ใช้ชีวิตแบบเร่ร่อน เช่นแถบประเทศซาอุดิอาระเบีย เยเมน และจอร์แดนนั่นเองนะคะ พัฒนาการทางด้านการเมืองการปกครองของเขานะคะ การปกครองในอดีตเนี่ย ศูนย์กลางของอารยธรรมเมืองยุคแรกคืออารยธรรมเมโสโปเตเมียนะคะ มีพัฒนาการอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่การปกครองแบบนครรัฐ การปกครองภายใต้อาณาจักรและจักรวรรดิ คริสตศตวรรษที่ 5 นะคะ ได้รับอิทธิพลจากอารยธรรมกรีกโรมันคริสตศตวรรษที่ 7 นะคะ เมื่อศาสดามูฮัมหมัดนะคะ ประกาศศาสนาอิสลาม ทำให้ชาวอาหรับและพวกเบดูอินนะคะ เกิดความสามัคคี จากการนับถือศาสนาเดียวกันนะคะ สร้างจักรวรรดิอาหรับที่รุ่งเรืองในช่วงคริสตศักราชนะคะที่ 634 ถึง 1285 ศูนย์กลางอยู่ที่เมืองแบกแดดนะคะ คริสตศตวรรษที่ 13 พวกมุสลิมมองโกลนะคะ ก็ขยายอำนาจเข้ามา ในคริสตศตวรรษที่ 16 นะคะ จักรวรรดิออตโตมันได้เข้ามาปกครองดินแดนนี้นะคะ ทีนี้มาดูการปกครองภายหลังการเข้ามาของชาติตะวันตก ชาวยุโรปเขาขยายลัทธิจักรวรรดินิยมเข้ามาในคริสตศตวรรษที่ 19 นะคะ หลังสงครามโลกครั้งที่ 1 อังกฤษและฝรั่งเศสก็เข้ามามีอิทธิพล และสนับสนุนให้ชาวยิวจากยุโรปอพยพเข้ามายังดินแดนเอเชียตะวันตกเฉียงใต้ หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 มหาอำนาจตะวันตกเนี่ยสนับสนุนการตั้งประเทศอิสราเอลของชาวยิวทำให้เกิดความขัดแย้งขึ้น จนนำไปสู่การเกิดสงครามระหว่างชาติอาหรับกับอิสราเอล ปาเลสไตน์กับอิสราเอลนะคะ พัฒนาการด้านเศรษฐกิจในอดีตนะคะ ภูมิภาคเอเชียตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยเขาจะเป็นดินแดน ที่เชื่อมเส้นทางการค้าระหว่างเอเชีย แอฟริกาตะวันออกและมหาสมุทรอินเดีย เดิมชาวอาหรับเขาก็จะประกอบอาชีพเกษตรกรรมและมีการเลี้ยงสัตว์หรือกองคาราวานค้าขายนั่นเองนะคะ เมื่อจักรวรรดิอาหรับรุ่งเรืองพ่อค้ามุสลิมได้ออกค้าขายไปยังดินแดนต่างๆ ภายหลังการเข้ามาของชาติตะวันตกในคริสตศตวรรษที่ 19 ยุโรปก็ได้ผูกขาดการค้าในภูมิภาคนี้นะคะ ในคริสตศักราชที่ 1869 อังกฤษได้เปิดใช้คลองสุเอซในอียิปต์ จนกลายเป็นเส้นทางเดินเรือที่สำคัญนะคะ การค้นพบน้ำมันทำให้ดินแดนนี้เป็นยุทธศาสตร์สำคัญในการสู้รบในช่วงสงครามโลกครั้งที่2และสงครามเย็น มีการรวมตัวกันตั้งองค์การโอเปกขึ้นนะคะ ปัจจุบันเมืองใหญ่หลายเมืองมีฐานะทางเศรษฐกิจที่ดีนะคะ เช่น เทลอาวีฟนะคะ ริยาดนะคะ พัฒนาการด้านสังคมนะคะ ในอดีตเนี่ยเป็นสังคมแบบชนเผ่า ประกอบด้วยพวกที่ตั้งถิ่นฐานและพวกเร่ร่อนหรือพวกเบดูอินนะคะ มีการอยู่ท่ามกลางทะเลทรายนะคะทำให้ชนเผ่าต่างๆต้องช่วยเหลือกัน การยอมรับนับถือศาสนาอิสลามทำให้ชนเผ่าต่างๆรู้สึกผูกพันกันในฐานะที่เป็นมุสลิมเหมือนกัน ความขัดแย้งระหว่างเผ่าจึงลดลง สังคมในสมัยจักรวรรดิอาหรับนะคะ ประชาชนหรือประชากรส่วนใหญ่เนี่ยที่เป็นชาวอาหรับเขาจะนับถือศาสนาอิสลาม มีการรับความรู้ต่างๆจากทุกชาตินะคะ ทุกศาสนานะคะ เช่นการรับเลขอาหรับิกจากอินเดียแล้วนำมาพัฒนาต่อจนทำให้เกิดความรุ่งเรืองทางอารยธรรมที่สูงขึ้นนะคะ มีการถ่ายทอดความรู้ไปยังยุโรป ผ่านสงครามครูเสดและภูมิภาคอื่นๆ ผ่านการทำสงคราม การเผยแพร่ศาสนาและการค้า มาดูที่ภูมิภาคเอเชียนะคะ จะประกอบไปด้วยประเทศคาซัคสถาน อุซเบกิสถาน เติร์กเมนิสถาน คีร์กีสถานนะคะ ทาจิกิสถาน จอร์เจีย อาเซอร์ไบจาน อาร์เมเนียนะคะ อันนี้คือเหล่าประเทศในภูมิภาคเอเชียกลางนะคะ ลักษณะภูมิประเทศก็จะเป็นเขตที่ราบสูงและเทือกเขา มีเทือกเขาคอเคซัสนะคะ อยู่ทางตะวันตกสุดของภูมิภาค เขตที่ราบกว้างใหญ่ตั้งแต่บริเวณตอนเหนือตอนกลางตอนใต้และตะวันตก เป็นแหล่งเกษตรกรรมที่สำคัญของภูมิภาค เขตทะเลทรายกระจายอยู่เป็นหย่อมๆทั่วทั้งภูมิภาค ส่วนสภาพภูมิอากาศนะคะ เขตที่ราบสูงและเทือกเขาทางตะวันตกของภูมิภาคเนี่ยจะมีลักษณะที่อากาศหนาวเย็นนะคะ ฝนตกน้อย เขตทะเลทรายก็ร้อนและแห้งแล้งนะคะ มาดูที่การเมืองการปกครองกันบ้าง ถ้าในอดีตนะคะ ก็จะมีการปกครองแบบชนเผ่า มีเมืองสำคัญตั้งอยู่บนเส้นทางสายแพรไหมนะคะ คริสตศตวรรษที่ 13 ถูกยึดครองโดยชนเผ่ามองโกนะคะ การปกครองหลังคริสตศตวรรษที่ 18 นะคะ ปลายคริสตศตวรรษที่ 18 อยู่ภายใต้การปกครองของจักรวรรดิรัสเซีย คริสตศตวรรษที่ 1922 เมื่อพรรคคอมมิวนิสต์สถาปนาสหภาพโซเวียตได้อ้างสิทธิ์เหนือดินแดนเอเชียกลางนะคะ และในคริสตศตวรรษที่ 1991 เมื่อสหภาพโซเวียตล่มสลายสาธารณรัฐต่างๆจึงมีการแยกตัวกันและเป็นเอกราชนะคะ พัฒนาการด้านเศรษฐกิจนั้นในอดีตมีความสำคัญในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางสายแพรไหมประชากรเขาก็จะประกอบอาชีพเลี้ยงสัตว์และทำกสิกรรมนะคะภายใต้เศรษฐกิจภายใต้การปกครองของสหภาพโซเวียตเนี่ยรัฐบาลกลางจะเป็นผู้กำหนดนโยบายเศรษฐกิจประชาชนส่วนหนึ่งประกอบอาชีพเลี้ยงสัตว์บางส่วนก็เป็นแรงงานในโรงงานอุตสาหกรรม พัฒนาการด้านสังคมนั้นนะคะในอดีตได้รับอิทธิพลทางวัฒนธรรมภาษาและศาสนาจากยุโรปและเอเชียเป็นสังคมที่มีชนหลากหลายกลุ่มนะคะเช่นอุซเบกทาจิก เติร์กเมนประชากร90%นับถือศาสนาอิสลามนะคะรองลงมาก็คือคริสตศาสนา สังคมภายใต้การปกครองของสหภาพโซเวียตนะคะเมื่อถูกรวมเข้ากับสหภาพโซเวียตจึงใช้ภาษารัสเซียเป็นภาษากลางพรรคคอมมิวนิสต์มีกฎเกณฑ์ที่เข้มงวดทำให้การย้ายถิ่นฐานมีน้อยนะคะเมื่อสหภาพโซเวียตล่มสลายประเทศต่างๆในเอเชียกลางมีการติดต่อกับโลกภายนอกมากยิ่งขึ้นนะคะเป็นยังไงบ้างสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะคะในระดับชั้นม.2 นะคะเนื้อหานี้ก็ค่อนข้างที่จะ หนักหน่อยนะคะก็ให้นักเรียนพยายามอ่านหนังสือนะคะอย่างเต็มที่นะคะมีอะไรสงสัยยังไงให้ถามคุณครูได้ในช่องทางแชทไลน์ของกลุ่มห้องเรียนเรานะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบใจลูกๆนักเรียนทุกคนนะคะที่ตั้งใจเรียนตั้งใจฟังนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ